ครับหนึ่งสองสามหน้าลงเลยครับพี่ เชิญสตาร์ด้านหลังนะครับ
แต่เข้ามาครับ
ไปมันกลับ ก็พี่หลักพูดถึงการรายงานตัวแล้วก็แผนการเตรียมทีมหลังจากนี้ครับ
ครับอย่างแรกก็ วันนี้เป็นรายงานตัววันแรกนะสำหรับน้องๆที่จะ ทำภารกิจซีเกมนะครับก็คิดว่า 90% น่าจะมากัน เกือบครบ
สำหรับแผนการในการเก็บตัว1สัปดาห์ครับวางแผนยังไงบ้างครับ
ครับอย่างแรกเลยก็ต้องดู น้องๆก่อนว่าตอนนี้เราเช็คน่าจะมีประมาณ10คนนะครับ ที่จะอยู่ฝึกซ้อมในช่วง วันที่20นะ 3-4 วันนี้ครับ ก็คงเน้นไปเรื่องของ สภาพร่างกายก่อนนะปรับสภาพร่างกายให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ แล้วส่วนคนที่กลับไปรับใช้สโมสรก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับก็อาจจะเช็คแค่เรื่องของ อาการบาดเจ็บแค่นั้นเองนะครับเรื่องสภาพความฟิตไม่น่าเป็นห่วงครับ
สภาพร่างกายของธนาคารเป็นไงบ้างพี่เมื่อวาน
คือตอนนี้กำลังให้เจ้าหน้าที่ก็คือ ฟิสิโอกับโค้ชกายภาพเช็คอยู่ครับว่า เจ็บมากน้อยแค่ไหนครับตรงนี้แต่โดยเบื้องต้นที่ดู ก็มีระยะเวลาพอสมควรในการพักฟื้น
อย่างธีรศักดิ์นี่โอเคไม่มีปัญหาหลังจากนี้ถ้าเหลือต้องเน้นในลีกแล้ว คุยว่ายังมาช่วยเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ตรงนี้เดี๋ยวอยู่ที่ผู้จัดการทีมนะครับต้องประสานงานต่อนะครับว่ามีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่แต่ก็ต้องให้เกียรติสโมสรครับ เป็นคนที่ตัดสินใจก่อนว่าเขาต้องการแบบไหนส่วนเราก็ พร้อมในทุกด้านอยู่แล้วนะครับว่า ไปไม่ได้ก็ไว้โอกาสหน้าเพราะทีมชาติมีหลายทัวร์นาเมนต์นะครับสโมสรก็สำคัญครับทีมชาติเราก็สำคัญนะส่วนคนอื่นก็ ผมว่าสามารถทำหน้าที่แทนได้
สรุปภาพรวมของการเตรียมความพร้อมของทีม นะครับว่าตอนนี้พร้อมถึงขนาดไหนแล้วก็มีอะไรต้องปรับแก้
คือความพร้อมโดยเบื้องต้นคือจริงๆแล้วเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่ มีการเก็บตัว หลายๆแคมป์อยู่แล้วก่อนหน้านี้เป็นกลุ่มเดียวกัน ผมว่ามันที่ดูตามที่ผม ได้รับ เขาเรียกว่านักเตะที่จะไปกับเราได้เนี่ยมันมีการอยู่ด้วยกันอยู่แล้วประมาณ 90% ตรงเนี้ยเรื่องความเข้าใจต่างๆเนี่ยยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่แต่อาจจะแบบห่วงเรื่องของ แท็กติกบางแท็กติกที่เราต้องปรับหรือว่าเพิ่มเติมซึ่งระยะเวลาเราน้อยแต่ว่าเราก็จะอาจต้องไปเพิ่มในทัวร์นาเมนต์ ซึ่งเรามีเวลาช่วงนั้นอยู่
หนักใจไหมครับกับการอยู่ร่วมสายในกลุ่มบี
จริงๆเรื่องเจอใครนี่ผมไม่ได้หนักใจครับคือธรรมชาติผมอยากเจอคนเก่งอยู่แล้ว ยิ่งเก่งยิ่งดีครับเพราะว่ามันจะเป็น คือเป้าหมายเราเอาจริงๆแล้วเป้าหมายเราคือ โอลิมปิกนะครับตรงนี้ถ้าได้เกมที่มีคุณภาพน้องๆทีมมันก็ up level ขึ้น ถ้าเราเจอทีมที่แบบ คุณภาพน้อย จำนวนแมตช์น้อยเราก็ทำให้ทีมหรือว่าน้องๆเนี่ยได้ประสบการณ์น้อยลง ผมว่าเป็นผลดีด้วยซ้ำที่จะเจอทีมดีๆ
รอบสุดท้ายที่ 23ครับที่เลื่อนไปจะมีผล
ก็ไม่น่าจะมีผลเพราะว่ามันเป็นความต่อเนื่องมันได้ความต่อเนื่องมากกว่า
นี่แหละครับ เตรียมใจแล้วก็เตรียมการเกี่ยวกับปัญหาการบริหารจัดการของทางด้านกัมพูชาไว้บ้างหรือยังครับ ในการที่จะไปที่นั่น
ครับอย่างแรกเลยเราต้องเอาตัวเราก่อนครับคือปัจจัยภายนอกเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เรา control ไม่ได้เนี่ยผมว่า โดยประสบการณ์แล้วในซีเกมทุกๆครั้งจะมีปัญหาทุกๆครั้งนะตั้งแต่ ที่ผมเจอโดยส่วนตัวตัวเองนะครับตั้งแต่ฟิลิปปินส์แล้วที่เป็นผู้ช่วยอยู่ตอนนั้นเราก็เจอปัญหาเรื่องของตั้งแต่ ลงเครื่องไปละ ที่พักละอาหารการกินทุกอย่างครับตรงนี้ทางผู้จัดการทีมท่านก็ได้เตรียมพร้อมเบื้องต้นไว้แล้วครับผม
ไม่มีเกมอุ่นเครื่องนี่เป็นอุปสรรคปัญหาอะไรไหมครับ
จริงๆแล้วการที่ไม่มีเกมอุ่นเครื่องเนื่องจากว่าจำนวนผู้เล่นแล้วก็คนที่มาอยู่แคมป์แรกมันไม่มีเขาเรียกว่าจำนวนของผู้เล่นที่แต่ละตำแหน่งมันไม่ลงตัวแล้วก็เราต้องเรียกสภาพความฟิตด้วยครับผม แฟนบอลนะครับว่า ค่อนข้างจะแบบ พอดูผลเป็นอย่างนี้ ต้องยอมเขาแหละเขาต้อง แล้ว มีความ โอเคเราก็รับฟังว่ามันมีอย่างนี้นะคนเขามองนอกอย่างนี้นะโอเค ในมุมณตอนนี้ที่เขา โอเคทุกคนเห็นว่า อย่างนี้นะ happy อย่างนี้ ฟุตบอลแต่จริงๆแล้วเราทำมานานแล้วนะ แล้วระดับพรีเมียร์ลีกนะเป็นเลยนะ9 ปีนะ คุณก็ไปแล้วคนอ่ะ แต่ว่าตัวเราก็ลืมเพราะว่ามันมี ชุดถัดมาผลการแข่งขันเราได้ไม่ดีแต่การเล่นดีขึ้นนะ
การเตรียมลุยซีเกมครั้งนี้ครับคิดว่ายังไงบ้างครับ
ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีครับ ได้ เหมือนมาเล่นร่วมกับเพื่อนอีกครั้งครับ
มองความพร้อมของทีมหลังจากที่ไปโดฮาคัพมาจะส่งผลต่อความมั่นใจของทีมอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ความมั่นใจผมว่าทุกคนมีความมั่นใจอยู่แล้ว แล้วก็แบบมีความกระหายอยากจะเล่นอยู่แล้วครับ ก็เชื่อมั่นในเพื่อนทุกคนอยู่แล้วครับ
การเจอทีมในอาเซียนในซีเกมครั้งนี้ครับมองว่ายังไงบ้างหลังจากที่หนึ่งเองก็เคยเจอพวกเขาในU19หรือทีมเยาวชนอะไรต่างๆครับ
ก็พวกเขาก็แบบเหมือนเขาก็รวมตัวกันมานานครับ เขาก็แบบมีประสิทธิภาพอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้ประมาทหรืออะไรเขาครับเพราะว่าแบบเขาก็สู้กับเราได้สนุกในทุกๆครั้งที่เจอครับ
หนึ่งมองนะทีมชุดนี้อาจจะไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดของไทยในเวลานี้เรามอง
ก็ ถามว่าดีที่สุดไหมผมว่าทุกคน ก็มีความดีที่แบบแตกต่างกันครับ ก็ทุกคนมีจุดเด่นจุดด้อยที่แบบแตกต่างกัน ผมว่าแบบเราก็สามารถปรับจูนกันได้ครับ
นัดแรกเจอสิงคโปร์คิดว่าเป็นมันง่ายยากยังไงบ้างครับ
ผมว่าเกมแรกก็น่าจะแบบเหมือนเป็นเกมที่ยากยากเสมอสำหรับทัวร์นาเมนต์ทุกๆทัวร์นาเมนต์ครับ
ซีเกมชุดนี้จะใช้ผู้เล่นที่โควต้าอายุไม่เกิน 23 ปีมองยังไงบ้าง
ก็ ผมว่าก็ดีนะครับ ใช้แค่เฉพาะแบบเหมือนเต็มรุ่นครับ ไม่มีโควต้าอยู่เกินก็แบบเหมือน ได้เตรียมทีมไปลุยโอลิมปิกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
มองเพื่อนร่วมกลุ่ม
อะไร
เพื่อนในกลุ่มเพื่อนในกลุ่ม
ครับ ก็เพื่อนในกลุ่มก็ เหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่แรกกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็แบบความสัมพันธ์ในทีมมันก็ดีอยู่แล้วครับ
มาทีมคู่แข่งในสายเราเป็นไง
ก็ ทำผลงานในทุกๆนัดให้ดีครับ ผมว่า
เหมือนเราตอนนี้เราเป็นตัวหลักของทีมแล้วมีความคาดหวังความกดดันมากน้อยแค่ไหนเป็นความท้าทายอะ
ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ แค่แบบเหมือนผู้เล่นทุกคน ให้ความสำคัญกับผู้เล่นทุกคนมากกว่าครับ เพราะแบบทีมมันไปได้ดีก็แบบเป็นเพราะทีมเวิร์กซะมากกว่าครับ
ตอนวางเองมาแบบคุณ
ไปเลยไปเลยก้มไปเลยก้มไปเลย
การทดสอบอินบอดี้
ก้มไปเลยครับไม่ต้องมองอ่ะฮะไปอีกแล้วก็ดึงกลับมา โอเคดึงกลับมาเลย ขออีกรอบหนึ่งทำสองรอบ อ่ะ คราวนี้เราหายใจเข้าเนาะค่อยๆดันออก
วิธีการก็คือสมมติอันนี้เป็นเข่านะกล้ามเนื้อ hamstring ก็จะอยู่ฝั่งนี้กล้ามเนื้อ hamstring ด้านหลังนะคะ โอเค